สวัสดีครับ ผมครูศรจากเพจเครื่องบินพลังยางโดยครูศรนะครับ เดี๋ยววันนี้มา สาธิตนะครับชุดอัปเกรดรอกนะครับรอกรอกหมุนยางนะครับ ก็จะมีตัวตัวนับรอบนะครับ ติดตั้งวงจรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาคุณครูซื้อไปเนี่ยมันจะมีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะครับตัว แม่เหล็กนะครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันทำงานนะครับ พอได้มาสมมติว่าคุณครูไม่ไม่มีตัวนับรอบเนาะนะครับ แต่ถ้าเป็นของรุ่นอื่นแล้วมันเสียแล้วเนี่ยครูแกะออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยครูใช้ตัวตัวนี้ครับที่เป็นแม่เหล็กติดอยู่ข้างๆนะครับ ครูกดเข้าไปทางทางด้านน็อตตัวนี้นะครับของของมือรอกเนี่ยนะครับครูใส่เข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ปกตินะครับอ่ะ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับตัวที่เป็นเคสตัวนี้จริงๆมันมันแกะออกได้นะครับคุณครูมันเป็นกาวสองหน้าเนาะนะครับ ผมติดเอาไว้เลยเนาะอันนี้มันสามารถแกะได้นะนะครับ ก็วันหลังถ้าถ้าถ้ามันเสียนะครับ คุณครูก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ ถ้าถ้าตัวนี้ไม่หายเนี่ยครูก็ซื้อแค่ตัวตัวตัวนับรอบตัวนี้ที่ต่อวงจรแล้วนะไปติดเองก็ได้นะครับไปติดเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับในรอบแรกเนี่ยคุณครูต้องต้องซื้อก่อนเนาะนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับคุณครูเห็นไหมครับว่า มันจะเข้าพอดีเลยครับนะครับ มันจะมีร่องตรงกลางตรงนี้นะครับ ไว้สำหรับสันตรง ตรงส่วนบริเวณตรงนี้นะครับของ ของรอกนะครับ มันจะมันจะนั่นได้พอดีเลยนะครับ มันจะพอดีเลยเนาะเนี่ยนะครับครูก็ลองวัดก่อนอ่ะถ้าเป็นไปได้ครูถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดน็อตตรงนี้ หรือคุณครูจะไขมันเข้าไปได้เลยนะครับ ก็ได้แต่ผมอะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะแตกหรือเปล่ารอกตกปลาถ้าเป็นไปได้นะครับ คุณครูนะครับ safe safe หน่อยก็ คุณครูก็ใช้สว่านประมาณสักดอกสองมิลนะครับเนี่ยเจาะไปนะครับสองมิลหรือ หนึ่งจุดห้า มิลก็ได้ครับ อ่ะเจาะ เจาะนำมันไปก่อนเห็นไหมครับ เราก็จะได้รอยต่อ นะครับ เสร็จแล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปนะครับ ขันขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ผมให้มันโผล่มาเยอะนิดนึง เสร็จแล้วก็ ให้ตรงให้ตรงรูที่เรา เจาะไว้นะครับ อ่า นะ ให้ตรง พยายามให้ให้ขันให้ให้สุดนะครับคุณครู อ่านะครับอ่า ขันแล้วคุณครูจะเห็นว่าอ่าพอขันเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอ่ากดรีเซ็ตนิดหนึ่งหมุนเห็นไหมครับ ก็จะใช้งานได้เลยเนาะนะครับ การทำงานก็ไม่ได้มีอะไรครับแม่เหล็กตัวนี้เปิดทำงานเซ็นเซอร์แม่เหล็กตัวนี้เนาะนะครับสั่งให้ให้ตัวนี้ทำงานเนาะนะครับซึ่งต่อไปลอกลอกลอกหมุนยางของผมแต่ละตัวเนี่ยนะครับผมผมจะมีเคสตัวนี้ใส่ไปเลยนะครับก็คือถ้า ถ้ามันเขาเรียกอะไรนะครับถ้าถ้ามัน มันเสียเฉพาะตัวนับรอบเนี่ยนะครับคุณครูสามารถ ซื้อได้นะครับซื้อไปเปลี่ยนเลยถ้าเคสตัวนี้มันยังอยู่นะครับ เคสมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ ซื้อเฉพาะตัวเนี้ยนะครับไปไปใส่ได้เลยเนาะนะครับกดเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเข้าได้พอดีเลยเห็นไหมครับเนาะนะครับคุณครูก็ เอาไปใส่ของเดิมของเดิมก็แกะออกมาได้เลยถ้ามันเสียแล้วเนาะนะครับก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ได้โอเคครับก็ ง่ายนะครับต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องอ่าส่งกลับไปกลับมาเสียเวลานะครับซื้อตัวเนี้ยไปใส่ได้เลยนะครับ แกะปุ๊บลอกเอากาวสองหน้านะครับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันมีกาวสองหน้านะครับคุณครูก็แปะไว้ด้านหลังเนาะนะครับ มันก็จะทำงานกับตัวนี้ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับคุณครูสมมุติว่าลอกตัวนี้ของครูมันเสียไปแล้วเนี่ยนะครับชุดนี้คุณครูก็ถอดนะครับ ถอดอ่ามันจะคับนิดนึงนะครับแต่ถอดได้นะครับคุณครูก็ถอดเอาเอาเอาไปใส่นะครับเห็นไหมครับถอดเอาไปใส่ตัวอื่นตัวใหม่ได้เลยนะครับยกทั้งชุดเนี่ยไปใส่ตัวใหม่ได้เลยเนาะนะครับตัวนับรอบก็ยังอยู่นะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เคสตัวนี้ก็น่าจะช่วยให้ตัวเนี้ยทนขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้มันค่อนข้างจะแตกมันง่ายเพราะว่ามันเป็นพลาสติกค่อนข้างกรอบอยู่เนาะนะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ